สวัสดีจ้าพบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้า วันนี้เราจะมาทำตับหวานกันนะคะ แล้วก็จะมาหั่นเลยนะจ้าทำตับหวานลวกจิ้มจ้า ไม่ได้ยำไม่ได้อะไรนะจ้าเราจะลวกจิ้มอย่างเดียวนะคะ นี่เราก็มาหั่นจ้ะหั่นตับนะจ้าตับก็ครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ไปซื้อมาจากตลาดจ้าแล้วก็มาหั่นหั่นหั่นจนเสร็จเลยนะจ้าแล้วเราก็มาตำเครื่องจ้า ตำพริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีจ้ะแล้วก็ตำให้มันเข้ากันให้มันละเอียดเข้ากันเลยนะจ๊ะ เราก็ตำไปเรื่อยๆจ้าตำก็ระมัดระวังด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวพริกจะเข้าตาจ้าไม่ใช่ความรักนะจ๊ะพริกค่ะพริกเข้าตาแล้วแสบจ้า นี่เราก็ตำปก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 จนเสร็จเลยนะคะจนให้ละเอียดแล้วก็หนีมุมกล้องนะจ๊ะเราลืมไปว่ามุมกล้องอยู่ทางนี้เนาะ เราก็ยังไม่ค่อยถนัดเนาะเรามือใหม่เนาะแล้วก็โทษทีนะคะ นี่เราก็ตำไปเรื่อยๆจ้าจนกว่าเสร็จจ้ะนี่ก็เสร็จจ้ะนะจ้าเสร็จแล้วจ้า ไวเหมือนโกหกเลยเนาะ <laughs> ตำเสร็จไวๆ นี่เราก็มาตักออกใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็เริ่มจะมาปรุงเครื่องกันแล้วจ้า ตอนนี้โทษทีนะจ้าเราเลยลืมดูมุมกล้องจ้าเรายังมือใหม่อยู่เนาะเราก็เลยยังไม่ค่อยถนัดเนาะค่ะแล้วก็มาเติมผงชูรสเนาะเขาเรียกว่าผงนัวแล้วจ้า มาเติมผงนัวลงไปค่ะ เรายังไม่เห็นมุมกล้องค่ะเดี๋ยวเราเห็นเราค่อยขยับนะคะ นี่เราก็เติมผงนัวแล้วเราก็มาใส่น้ำปลาจ้าอุ๊ยยังไม่ใส่จ้ะเพราะว่าเราลืมไปว่าเราจะเงื้อดูมุมกล้องด้วยค่ะ เราดูมุมกล้องได้ที่แล้วนะจ๊ะเราก็มาใส่จ้า ใส่ไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะเพราะว่าน้ำปลามันเค็มจ้าแล้วเราก็มาใส่น้ำเปล่าค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะเค็มเกินนะคะน้ำเปล่าก็เป็นน้ำต้มสุกแล้วนะคะอย่าไปเอาน้ำดิบนะจ๊ะเดี๋ยวจะเจ็บท้องค่ะ แล้วเราก็มาหั่นมะนาวจ้ะมะนาวก็ลืมหั่นไว้อู้แม่ครัวนี่ไม่ได้เรื่องเลยเนาะจะทำกับแกล้มทั้งที นี่เราก็มาบีบเลยใส่เลยนะจ๊ะเอารสชาติเผ็ดเค็ม เปรี้ยวจ้ะเอา3รสชาติเนาะเพราะว่าเราไม่มีหวานเนาะเพราะว่าทำอันนี้เราไม่ใส่ทำเหมือนน้ำพริกจิ้มหูหมูอะค่ะเราไม่ได้ใส่น้ำตาลเนาะ มันจะออกเปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆนะคะเสร็จแล้วจ้าน้ำจิ้มเรานะจ้า แล้วก็มาลวกตับกันเลยนะคะ น้ำเดือดๆจ้ะแล้วก็เอาตับลงไปเลยจ้ะ เอาตับลงไปเลยคนๆๆๆแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะจ๊ะถ้าเกิดนานไปเดี๋ยวมันจะสุกเกินจ้า นี่เราก็ลืมนะจ๊ะแล้วก็มีใส่ตันใส่อ่อนด้วยจ้าเสร็จสิ้นแล้วค่ะลวก